ช่วงแลหน้าประเทศไทย
สวัสดีครับหนูนาเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณง้วนไกรวิทย์และก็ท่านผู้ฟังก่อน ในรอบสัปดาห์นี้ก็หมุนเวียนบรรจบกับโฟกัสการเมืองร้อนๆกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
สัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากเราจะต้องมีการประเมินในเรื่องของสถานการณ์ เกมจับตาการวัดกำลัง ระหว่างพี่น้องสป สองปที่ว่าก็เป็นปประยุทธ์กับปป๊อก ผนึกกันเป็นหนึ่งรัวแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นการหยั่งเชิงมีพ่อแง่แม่งอนกับอีกหนึ่งปอพี่ใหญ่นะเนาะถึงแม้ว่าจะพากันปฏิเสธเถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่ได้มีการไม่วัดพลังอะไรกันบอกว่าไอ้สื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อโซเชียลเนี่ยที่มันมีการปลั่นกระแสดราม่า ทำให้เกิดว่าเหมือนกับว่าพี่น้องสามคนที่เขา รักใคร่กันกลมเกลียวปานจะกลืนกลินอันนี้นะบอกว่าไม่มีวันแตกคอกันหรอกแหมต้องใช้ความตายเท่านั้นที่จะมาพรากจากกันเนี่ยอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่าหลังม่านไม้ไผ่หลังฉากสวยๆภาพวาดสีน้ำมันคุณง้วนก็ต้องส่องเข้าไปตาม สัญชาตญาณของสื่อมวลชนในฐานะสื่อสายการเมืองที่คลุกฝุ่นอยู่ในสนาม ข่าวมาเนิ่นนานคุณม้วนและท่านผู้ฟังก็คงจะแลเห็นอยู่ว่าไอ้ภาพเบื้องหลังนั้นเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการปล่อยข่าวในการ จะตั้งพรรคใหม่
ครับใช่
ถูกไหมของพรรคปลัดชิงคุณเฉลิมชัย
ใช่
พรหมเลิศ
ผมเลิศ
วันนี้ก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นขั้นแล้วก็ต้องมาจับจ้องกันอยู่ว่า
ครับ ครับ
จะมีการตั้งพรรคขึ้นมาและถึงขนาดว่าพันเอกสุชาติที่ว่าเป็นเพื่อนตท12สายตรงบิ๊กตู่ก็ออกมา แหมมีเพื่อนน่ารักนะมีเพื่อนยอมออกตัวแรงเอียดเลยเนี่ยนะเหมือนไปหักหน้าพี่ลงพี่ใหญ่เล่นมวยแทนเนี่ยเป็นนอมินีอย่างนี้ต้องตกรางวัลแล้วล่ะคุณง้วนเพราะว่า
ใช่ครับ เออ
บอกว่าเสสุชาตินี่ ดูแลสส14ที่นั่งจริงๆก็ต้องไม่นับบินลานะเพราะบินลาก็อยู่กับทางผู้กองธรรมนัสแต่จะเหลือสัก13เสียงอะไรแต่เวลาเขาพูดในทางการเมืองเขาก็จะบอกว่า ทางใต้ที่เขาประสบความสำเร็จงดงามไป ยึดแย่งพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์เจ้าถิ่นเดิมไปได้ถึง14เสียงเนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อยเอาถ้าวัดจริงๆเนี่ยมากกว่ากลุ่มสามมิตรที่ว่านับเช็คหัวประเภทสายตรงดีหนึ่งประเภทหนึ่งแล้วเนี่ยนะไม่นับไอ้พวก
ครับ อืมเนื้อแท้
เฮไปเฮมาหลายโค้งหลายค่ายนะ แต่ปรากฏว่าก็โฟกัสไปที่ ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยกลุ่มก๊กต่างๆเนี่ย มันแบ่งหลักๆมันก็ 3-4 ก๊กเข้าไปแล้วเนี่ยนะคุณ ง้วน
ครับ
เขาก็แลเห็นตังหงิดตังหงิดอยู่เหมือนกันแหละว่าในกลุ่มสามมิตรที่ว่าตอนนี้แปรขบวนมาเป็นสายตรงของท่านนายกนี่นะ
ใช่
มีอยู่ประมาณ12เต็มที่15สมมุตินะบวกกับกองกำลังของคุณสันติอีกก็ยังไงก็ประมาณเนี้ย15 16 17อะไรอยู่แถวเนี้ยแต่ปรากฏว่าครอบครองเก้าอี้ใหญ่ไปถึง3ที่นั่ง ใช่ไหมคือรมว.อุตสาหกรรมรมว.ยุติธรรมของคุณสมศักดิ์แล้วก็มี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกของคุณแฮงค์อนุชานาคาศัยถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่เกินไปทางฝั่ง
อืม
กลุ่มผู้กองมนัสก็ ที่เพิ่งเสียไป2เก้าอี้จากการที่ถูกปลดฟ้าผ่าทั้งผู้กองธรรมนัสและก็คุณนฤมลภิญโญศิลวัฒน์เนี่ย ก็
ครับ
มองว่ามันน่าจะถึงโอกาสที่จะเตรียมการเลือกตั้งสนามใหญ่อะไรเนี่ยก็ควรจะมา พูดง่ายๆว่าเหมือนกับมาเคลียร์มาล้างไพ่กันใหม่ไหมดูในเรื่องของโควต้า พรรค ในส่วนของรัฐมนตรีในส่วนของพรรคกับ โควต้าของนายกรัฐมนตรีที่เป็นสายตรงที่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยไล่ไปก็หลายตำแหน่งนะคุณง้วนมีตั้งแต่มีนายกมีรองนายกวิษณุรองนายก และรองนายกบิ๊กป้อมเนี่ยจะนับไงต้องนับเป็นฝั่งคนู้นนับหรือเปล่าว่าตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคไปแล้วจะนับเป็นโควต้า กลางที่อยู่กับนายกหรือจะนับเป็นโควต้า ของพรรคในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้มันก็ชักเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วก็จะมีรองไหนอีกอ่ะมีรองจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมรองอนุทินหัวหน้าก็หัวหน้าพรรคร่วมภูมิใจไทย แล้วก็มีคุณดอนใช่ไหมปรมัตถ์วินัยที่ควบทั้งรองนายกแล้วก็เป็นรมว.การต่างประเทศอยู่ แล้วก็ เพราะฉะนั้น ของคุณนายกก็จะมีคุณนี่อีกรองนายกและรมว.พลังงานถูกไหม
อ่าฮะ
คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาแล้วก็มีรมว.คลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
มีใครอีกหนึ่งตำแหน่งไหมครบหรือยัง ตัวหลักๆก็ประมาณนี้ก็ออกมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหม บิ๊กชอช้างที่ทำการแทนนายกในฐานะรมว.กลาโหม ทุกคำถามทุกเวทีนะ <laughs> อันนี้ก็ต้อง
ตอบกระทู้
มีไว้นะตอนนี้ก็ทีนี้เขาก็มาเล็งเห็นกันแล้วว่าพอกระแสในเรื่องของการจะตั้งพรรคมีการขู่กันออกมาว่ามันก็เป็นเกมในการต่อรองอะนะคุณม้วน หมายทำนองว่าถ้ามายุ่งมาย่างมาอะไรกับฉัน
ครับผม
ถ้าฉันนายกรัฐมนตรีฉันจะเป็นนายกแต่ว่าฉันเดินเข้าไปในพรรคไปเอื้อมไม้เอื้อมมือมีบทบาทบริหารจัดการในพรรคไม่ได้เนี่ย มันจะอยู่กันยังไงอ่ะมันก็เหมือนกับว่าถ้าอย่างนั้นแยกคอกไปตั้งค่ายเองไหม ก็ถึงได้มีการโหมโรงในเรื่องของภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตาพรรคเศรษฐกิจอะไรเนี่ยเศรษฐกิจไทยใช่ไหม
อืม คิดใหม่เศรษฐกิจไทยใช่ครับ
ของ ฟากปลัดขิงเนี่ยก็ในว่า
ใช่
กลุ่มสามมิตรเนี่ยซึ่งเดิมมีการไปคุยเจรจาก็อาจจะเป็นการไปคุยเจรจาต่อรองเพื่อ ต้องดูนะการเจรจาต่อรองเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายแง่หลายมุมบางกลุ่มก็ไปเจรจาเพื่อสร้างเรียกราคาค่าตัวกับต้นสังกัด บางกลุ่มก็เรียกราคากับค่ายใหม่ที่หมายตาไว้จริงๆเอาจริงๆลึกๆเนี่ยโดยทฤษฎีการเมืองที่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ ถ้านายกไม่มีทางเลือกอื่นที่จะต้องนำ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม นำขึ้นตามกระบวนการทูลเกล้าเนี่ยนะ แล้วเกิดว่าไม่มีอุบัติเหตุที่พิเศษจริงๆที่จะทำให้
ครับ
นายก อาจจะมีการใช้แท็กติกอะไร มีการยุบสภาอะไรไปก่อนเกิดอุบัติเหตุไปก่อนที่จะทำกฎหมายลูกเสร็จนี่ตอนนี้กฎหมายลูกยังไม่เริ่มยังไม่ได้ตั้งไข่อะไรเลยนะยังมีโอกาสที่จะ
เออ ใช่ ใช่ครับ
เป็นหมันนะอย่าเพิ่งมั่นใจ 100% ไอ้เรื่องบัตร 2ใบ
มีโอกาสใช่
แต่บัตร2ใบในตอนนี้ก็ถือว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็เนื้อหอมสุดแหละเพราะฉะนั้นมันก็มีกระแสข่าวซ้อนเข้าไปอีกว่าการที่กลุ่มสามมิตรเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยไปเจรจากับภูมิใจไทยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นการสร้างราคาเป็นอย่างนั้นเองแต่ใจจริงๆเนี่ยอยากกลับไปที่พรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็มีปัญหาอุปสรรคในการที่ต้องไปกลุย กวาดทางอะไรต่ออะไรทางไอ้กลุ่มมีกลุ่มก้อนเดิมที่ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วก็เคยออกกันไปอะนะ แล้วจะเข้ามาเนี่ยมันจะสะดวกโยธินหรือเปล่าก็อาจจะต้องมีการพูดจาปราศัยเจรจากันหลายยกหลายซ้อนเพราะฉะนั้น มันก็มีแรงเหวี่ยงมาว่าพอมีจะถูกแซะจากกลุ่มในพรรคเพื่อนเดียวกันเองเนี่ยนะ แต่ต่างก๊กในพรรคพลังประชารัฐก็เลยมีกระแสข่าวมาว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ย สนใจที่จะ ย้ายไปอยู่กับพรรคปลัดขิงนะ เหมือนจะไปเป็นกลุ่มก้อนเป็นสารตั้งต้นให้แล้วก็จะมี พรรคของปลัดขิงนี้ก็จะ มันทำทางอื่นไม่ได้นอกจากบายพาสโดยการที่จะต้องไปตกปลาในบ่อเพื่อนนั่นแหละ
อือฮึ
ไปซื้อตัวหรือว่าไปดึงไปดูดไปเชิญไปชวนอะไรกันมาก็แล้วแต่ก็คิดว่าจะเป็นโมเดลแบบนั้นแต่ในทางการเมืองคุณง้วน มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเพราะว่า
ครับ
ถ้า โอกาสที่ปีกองเพิ่งจะเริ่มเล้าเนี่ยก็ยังไม่ได้แน่ใจหรอกว่าจะได้เลือกตั้งกันจริงๆจังๆเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำยังไงเสียเนี่ยก็ต้องอยากที่จะทำสถิติ ในการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุดน่ะ ท่าน
อืม
ดูแล้วมุ่งมั่นที่จะอยู่ยาวถูลู่ถูกังไปอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า เกมการปรับครม.กับเกมการแบ่งแยกตั้งพรรคเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุต่อเนื่องสอดคล้องกันอยู่ซึ่งเราต้องดูก่อนว่าการปรับครม.จะมีไหม โดยทฤษฎีเบื้องต้นคุณง้วน ก็เป็นข่าวตุ้งตั้งกันมาจากบางสื่อบางสำนักก็บอกว่าโอ้ไปทาบทามคุณสุภชัยพานิชภักดิ์ ผอ.องค์การการค้าโลก จะมาเป็น
ครับ รองนายกควบรองควบ
รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็
พลังงาน
ควบโลพลังงานเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทนคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
เออ
ก็ต้องไล่คุณง้วนคุณแลเห็นเงาข้างหลังไหม สมัยนี้คุณมองหน้าเนี่ยหน้าข้างหน้าเนี่ยคุณเป็นหน้าหนึ่งแต่มองทะลุเข้าไปคุณจะเห็นหน้านายทุนนะ
เออ
คุณต้องคิดดีๆว่าคุณเบื้องหลังของสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ย พี่มองไปแล้วออกไปเห็นเป็นสอเสืออีกคนหนึ่งที่เป็นนายทุนเจ้าสัวพลังงาน มัน <laughs> เพราะฉะนั้นมันดูแล้วมันก็ไม่ง่ายที่จะเอาเขาออกนะ
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงหลังๆนี้ก็มีสัมพันธภาพกับทาง สายตรงบิ๊กตู่อยู่มากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม อืม
ในภาพลักษณ์ข้างนอกเนี่ยแม้แต่สื่อสารมวลชนทางสายเศรษฐกิจอาจจะมองว่าคุณสุพัฒนพงษ์แหมทำงานไม่ค่อยมี vision ไม่ค่อยมีบทบาทนำในทาง เศรษฐกิจทิศทางตามหลักนโยบายอะไรเท่าไหร่
อืมอืมอืม
แต่อย่างว่านะคนเรามีปุ่มหลังเบื้องหลังการเข้ามาเนี่ยเพื่ออะไรอย่างไรจัดการบริหารจัดการแทนใครอะไรวัตถุประสงค์ยังไงอันนั้นเป็นเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งไม่สามารถที่จะมาพูดได้นะที่นี้หรอกนะเพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่ามันก็ไม่หมูและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไม่หมู
อย่างคุณดอนเนี่ยน่าคิดเพราะว่าแกมีปัญหาสุขภาพมานานแล้วก็อาจจะต้องมีว่างให้ใครมาเสียบรองนายกได้
อืม
พอถ้าจะโยกใครมาเป็นรองนายกเนี่ยก็คงจะเสียบตรงนั้นได้และในส่วน
ครับผม อ่า
รองนายกท่านอื่นๆก็คงจะไปขยับเขาไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับผม
มันก็ดูว่าไม่ง่ายแล้วเพราะฉะนั้นก็เมื่อไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อมมากมายเนี่ยบิ๊กป้อมออกมาเบรกเอียดเลยใช่ไหมคุณง้วน
อ่าใช่ใช่
บิ๊กป้อมเบรกเอียดเราบอกไม่มีปั๊บไม่มีนั่นไม่มีนี่เราก็บอกว่าอ้าวแล้วบอกว่านายกไม่ได้ปรึกษา คือก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าการปรับครม.เป็นเรื่องของนายกถูกไหม
ใช่เป็นอำนาจนายก
บอกแล้วเป็นอำนาจเต็มของนายก เอ๊ะแล้วครั้งนี้นายกเนี่ยจะมาปรึกษาหารือเหมือนกับที่ผ่านๆมาหรือจะกลายเป็นการตัดสินใจโดยใช้ดุลพินิจของท่านผู้นำเองเหมือนกับคราวที่ปลด2รัฐมนตรี <laughs> กล่องดวงใจบิ๊กป้อมนั่นน่ะอันนั้นก็ไม่บอกถูกไหมมันก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
เออ ครับ
แต่
ใช่
บรรยากาศอย่างเนี้ยพี่คิดว่า เดาทางไปข้างหน้านะเรามองอาจารย์เราก็บอกว่าเหลียวหลังนิดนึงแล้วก็แลไปข้างหน้าพี่หนูนาแลไปข้างหน้าว่าโดยสถานะดูทรงแล้วเนี่ยต่อให้บิ๊กตู่จะเฮียดกระหือรือหรือว่าตะขั้นตะคอมันอกมันไส้มันเขี้ยวอยากจะแยกไปตั้งพรรคเองอยากจะมีขุมกำลังเป็นฐานของตัวเองก็ตามทีเนี่ย
ครับผม อืม อืมอืม
แต่ในทางการเมืองมันไม่ง่ายเพราะว่าถ้าคุณแบ่งแยกกันเนี่ยก็มีเสียงออกมาจากพี่ใหญ่เหมือนกันบอกว่ามึงจะแบ่งแยกกันไปทำไมไปตั้งพรรคเองเหรออยากไปดูแลเองเหรอมึงจะไปได้เหรอ
ครับ เออเออ
ถ้าแตกกันเนี่ยมึงก็
เออ อืม
เดี๋ยวก็อยู่กันไม่ได้ทั้งหมู่นะ แล้วก็แลเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเกิดแบ่งเป็นสองพรรคอกแตกเนี่ย
เออนี่ ครับ
พรรคเพื่อไทยสบายเลยนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
มันก็เท่ากับคุณทำให้ มาตัดแขนตัดขาตัวเองทำให้ สรรพกำลังที่เคยเข้มแข็งอยู่เนี่ยมันก็อ่อนด้อยลงไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังเชื่อลึกๆว่า
ครับ
น่าจะต้องกอดคอกลืนเลือดกัดฟันกลืนเลือดอยู่กันไปอย่างนี้แหละคุณง้วน
อืมอืมอืม
คือถ้าไม่
แต่แยกไปนี่น่าจะมี เรื่องรัฐธรรมนูญเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
มันยาก ใช่
อืม
เพราะ
ครับ
ว่าถ้าแยกเนี่ยมันก็ต้องมานั่งดูว่า รัฐธรรมนูญยังเป็นหนึ่งใบเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าแยกคือรัฐธรรมนูญหนึ่งใบต้องเกิดอุบัติเหตุให้กฎหมายลูกไม่เกิดก็ต้องใช้เงื่อนไขเดิม
เออถ้าหนึ่งใบนี่แยกได้
พลเอกประยุทธ์ถึงจะได้เปรียบเชิงกลหนึ่งที่ตามรัฐธรรมนูญ60วางไว้ให้มี250สวดักคออยู่ดอกทางอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณคิดว่า
ครับ อืม อืม
อ่ะยังไงก็ต้อง ก้ำกลืนฝืนทนกอดคอกันไปอย่างเงี้ยสายสวัสดตัดกันขาดไม่สิ้น
อืม
ทะเลาะกันไปบ้างทุบตีกันไปบ้างแต่ก็ต้องกอดคอมัดเป็นมัดข้าวต้ม
อืมอืม
เป็นแฝดอินจันด้วยกันอยู่กันไปอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วแต่ว่าการเจรจาจะไป สำเร็จรุ่ร่วงบรรลุผลในแต่ละเรื่องแต่ละราวไหมเพราะฉะนั้น
อืม
ลึกๆแต่ว่าไอ้การที่ปรับครม.เนี่ยถามว่ามันมีความจำเป็นไหมมันก็มีความจำเป็นเพราะคุณง้วนการที่จะเอาปลัดฉิงเข้ามาร่วมทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีตำแหน่งแห่งหนในการให้เขาขับเคลื่อนรองรับถูกไหมแต่การเจรจาเนี่ยบิ๊กป้อมอาจจะ ขอดาบอาญาสิทธิ์ ขอให้เป็นอำนาจของหัวหน้าพรรคไปดำเนินการเจรจาก็ได้ กับ นายกรัฐมนตรีเขาก็อาจจะต้องไปพูดคุยกันตามภาษาพี่น้องเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ต้องเบรกซะก่อนเพราะว่านอกจากปัญหาสืบเรื่องไอ้เรื่องวัดพลังกันเองความแตกแยกแตกคอในพรรคพลังประชารัฐแล้ว ก็ดันทะลึ่งไปแก้ปัญหาหนึ่งแล้วก็ไป ฟาด พาดคอไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เขาด้วยไง ถูกไหมเพราะว่าบิ๊กป้อม
อ่า ครับ
นายกรัฐมนตรีไม่รู้ตัดสินใจยังไงให้บิ๊กป้อมไปคุมงานไอ้สี่กรมของรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยก็เหมือนกับคล้ายๆก็ไปลุกล้ำกับขอบเขตอำนาจการบริหารงานของรองนายกจุรินทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมคืออันนี้เราก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะในฉากปกติของรัฐบาลพลเรือนเนี่ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนท่านสไตล์ทหารหรือเปล่าไม่รู้คือจะเอาใจพี่ป้อมแล้วก็ไม่สนใจใยดีไม่ค่อยอย่างเงี้ยคือไปด้อยค่าพรรคร่วมอย่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยมี
ครับ นั่นน่ะ เออ ครับผม เออ
ฟุตฟัดฟุตฟัดอยู่พอสมควรแต่ก็คิดว่าเป็นเพียงเสียงบ่นเนี่ย
ใช่ครับ
เสียงบ่นเนี่ย
อืม
ยังทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ที่
ก็ต้องกลืนเลือดต่อไป
จะมากล้าหาญที่จะแข็งข้อแข็งขืนอะไรว่าดูทรงแล้วก็ขอเพียงได้อยู่ร่วมรัฐบาลไป
โอ้ย
ยาวๆตลอดรอดฝั่งเพื่อสร้างความ
เออ
เบี้ยเธอเก็บเบี้ยเสบียงกลางอะไรต่ออะไรไปเพื่อคือประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ที่ยิ่งใหญ่ไงมันเป็นประชาธิปัตย์ที่ต้องเอาตัวรอดไปตามสถานภาพมากกว่าและที่สำคัญก็
อืม
ไม่เบาเหมือนกันนะเพราะว่าในพรรคประชาธิปัตย์ก็มีจ้องที่จะเกิดมรสุม ขย่ำผู้บริหารพรรคชุดนี้อยู่เหมือนกันเพราะดูแล้วมันจะไม่เอาเวนเจอร์ตามที่คุณจุรินทร์ได้
โอ้โห ตลอด
<laughs> โปรโมทใช้หนังไว้ พวกสสก็อึดอัดคับข้องใจอยู่พอสมควรและโดยเฉพาะต้องโฟกัสไปที่เก้าอี้เลขาธิการพรรคของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยแปลกไหมช่วงหลังเนี่ยคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยเป็นรองเลขาธิการพรรคใช่ไหมอ่ะคุณ หรือรองหัวหน้า จำไม่ได้แล้ว แต่กลับเป็นผู้ที่แสดงบทบาทนำนางหน้าสื่ออยู่พอสมควรในการที่จะ ออกมาปกป้องคุณจุรินทร์ออกมา พูดถึงสถานการณ์การร่วมรัฐบาลอย่างนู้นอย่างนี้ ผิด มันน่าจะเป็นบทบาทของเลขาธิการพรรคไหมอ่ะ ซึ่งคุณเฉลิมชัยก็ผิดเงียบ อยู่ผิดปกติมากดูเหมือนเลขาพรรคกับหัวหน้าพรรคทำงานไม่ค่อยเข้าขากันหรือไงก็ไม่รู้นะก็เลยกลายเป็นว่าบทบาทมาโดดเด่นอยู่ที่คุณนิพนธ์บุญญามณีที่เป็นสายตรงของคุณจุรินทร์แล้วก็คุณนิพนธ์เองก็ไม่รู้ว่าการแสดงบทบาทในครั้งนี้ไม่ว่าการดูดเอา สองอดีตสมาชิกหรืออดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์กลับมาได้2-3 รายเนี่ยนะก็เป็นผลงานไม่รู้ว่าเป็นการพยายาม มีคนปล่อยข่าวแซะมานะว่าคุณนิพนธ์มีหมายตาเก้าอี้เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นี่อันนี้อีกเป็นอีกช็อตหนึ่งที่เอาไว้ว่างๆจะมีโอกาสจะมาพูดคุยเสวนาโฟกัสของการเมืองเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ที่พรรคแกนนำหลักก่อนคุณเงื้อน
ครับ
คือ
ใช่
ในตลาดร้านรวงเนี่ยสนามข่าวก็ยังมีไปถามเนี่ย10 คนเนี่ย10 รายเนี่ยจะมีกี่คนที่ตอบว่าเชื่อว่าจะไม่มีการปรับครม.
คือยังไงเนี่ยโดย timing timeline ของอายุรัฐบาลมันได้แล้วมันเข้าสู่ปีที่3ถูกไหมคุณง้วนมันเหมือนกับว่าแล้วโดยก็ประกอบกับสถานการณ์การบริหารที่มันเป็นมาอย่าง มันเข้าสู่ โหมดที่จะต้อง ปะผุแล้วอ่ะจะต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิดแล้วก็นี่ก็จะมี วิกฤตซ้ำซ้อนมาจากเรื่องน้ำท่วมหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีทีมงานครม.ที่มันกระฉับกระเฉงแล้วก็ทำงานได้สอดรับสอดคล้องเท่าทันเอาแค่เท่าทันนะไม่ต้องล้ำหรอกล้ำจะไม่มีทางไม่ต้องไปคิดฝันเอาแค่ว่ามันพอที่จะวิ่งทันสถานการณ์อยู่บ้างไม่เป็น เต่ากับกระต่ายเหมือนกับที่ผ่านมา7 ปีเนี่ยนะผู้คนมันก็จะ
ครับ
พอที่จะหายใจหายคอแต่ถ้ายังไม่มีการขยับปรับเนื้อปรับตัวอะไรกันเลยเนี่ยคุณง้วนคุณก็คงจะแลเห็นแล้วว่า ประชากรของประเทศไทยทุกๆภาคส่วนเนี่ยมันจะต้องกลายพันธุ์กลายเป็นกลุ่มไทยไม่ทนทั้งหมดแล้วเพราะเริ่มจะทนไม่ได้เพราะว่าไม่มีจะกินแล้วไงคุณง้วนหน้าตาแห้งกันหมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวกลับไปอยู่บ้านก็บ้านน้ำท่วมอีก และทีนี้จะเหลืออะไรล่ะคุณง้วนเพราะนั้นสถานภาพณขณะนี้มันเลยสื่อสะท้อนไปว่าเป็นภาวะที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการ ใช้ดุลพินิจแล้วก็คุณต้องไปคุยกันดีๆกับในบรรดาพี่น้องสามปอคุณนะว่า ถ้าคุณจะเข็นไอ้รัฐนาวาเรือแปะเริ่มผุกร่อนสนิมเขอะของคุณเนี่ยนะ ทั้งเชื้อโรคโควิดเกาะทั้งน้ำท่วมเกาะทั้งสนิมจากเนื้อในใจของสามพี่น้องที่ คือคุณจะอมพระประธานมาพูดนาทีนี้ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วล่ะว่าสัมพันธภาพมันจะดีดังเดิมถูกไหมคุณง้วน
ครับผมใช่
ใครๆก็แลเห็นว่ามันเป็นแก้วที่ร้าวเพียงแต่ว่ามันยังไม่แตกแล้วมันก็แตกไม่ได้มันต้อง พยายามติดกงติดกาวหลอมกันอยู่อย่างนั้นแหละมัดรวมกันไว้อย่างนั้นแหละอย่างที่พี่หนูนาได้ ดู ทรงดูแนววิเคราะห์เอาไว้ให้ฟังแล้วเพราะฉะนั้น
น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ
ภายในเดือนตุลาคมนี้เราก็ยังต้องจับจ้องอยู่นะว่า จะหาวิธีทางยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะหาวิถีทางยังไงที่จะให้มีการ ปรับครม.เนี่ยโดยที่ ไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อม อะไรที่มันจะทำให้ วุ่นวายไปมากกว่านี้เพราะโดยเฉพาะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการยับโยนหินถามทางมาแล้วนะว่า
อืม ครับผม
จะมีข้อเสนอมาจากฝั่งบิ๊กป้อมเนี่ยว่าจะให้แต่งตั้งไอ้เจ้า รัฐมนตรีกล่องดวงใจสองคนที่ถูกฟ้าผ่าออกไปเนี่ยกลับเข้ามาในครม.แต่มันก็เป็นไปได้ยากพลเอกประยุทธ์คงจะไม่มีวันยอมเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ้าเป็นคน
อืม อืม อืม
ตัดคอประหารไปแล้วเป็นของเสียหายไปแล้วมีมลทินไปแล้วและจะใส่ตะกร้าล้างน้ำมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นถึงได้มองว่าเป็นการยื่นเงื่อนไขเพื่อที่จะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยาก ครับ อืม
เขย่าไปยังเก้าอี้กระทรวงสำคัญสำคัญอื่นๆที่จะจัดคนของกลุ่มของท่านสายตรงพลเอกประวิตรมาเป็นตัวแทนตัวตายตัวแทนกับสิ่งที่สูญเสียไปเสียมากกว่าอันนี้มันมีการแบบว่าคือเวลาคุณวุฒิต้องเข้าใจธรรมชาติของการเมืองนะ
อืม อืม อืม
เวลาเราอยากได้สินค้าในราคา100
อืม
บาทเนี่ยเราต้องขายไป300ถูกไหม
อืม
แล้วเราก็ต้องต่อบทเราเสนอไป300เลยเดี๋ยวก็ถูกต่อรองลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเอา
เออ อ่า
250ได้ไหมอ้าว28ได้ไหมเอา108 105เอาสุดท้ายต่อไปต่อมาก็ประมาณ 100 อย่างที่
ครับ แล้วค่อยหนึ่งก็เอานะ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการเสนอให้สุดโต่งไว้ก่อนแล้วก็
เออ ครับ สุดโต่งไว้ก่อนนะ
ทยอยลงมาเป็นลดหลั่นลงมาตามขั้นตามความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครที่แบบประเภท
อ่าฮะ
เสนอหนึ่งเพื่อเอาหนึ่งอันนี้การเมืองไม่ได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า
อืม
นาทีนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ต้องคิดดีๆแล้วในสองแพร่ง แพร่งที่หนึ่งคือ จะทำใจ ได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะ เฉลี่ย ถ่วงดุลอำนาจ ในการบริหารระหว่าง
อืม
ในฐานะท่านเป็นผู้นำ คณะรัฐบาลฝ่ายบริหาร
ครับ
แล้วก็จะแชร์อำนาจในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นขาให้เพราะว่าท่าน
อ่า
ไม่มีขาเดินมาด้วยตัวเองนะอันนี้ต้องเข้าใจ
เอา
แล้วก็
เขาอุ้มมานะ
จะ balance กับอำนาจที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ครับ
คุมเต็มกำลังอยู่ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ส่งสัญญาณให้น้องตู่ไปแล้วว่าให้คิดดีๆว่า
อืม อ่า อืมอืมอืม
จะแยกไปเนี่ย จะแยกกันไปแล้วทำให้ตายกันทั้งหมดหรือจะอยู่
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐขอให้มั่นใจเดี๋ยวพี่ใหญ่จะดูแลเองเพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้สองเส้นเอาไว้ว่ายังเชื่อว่าในที่สุดแล้ว
อืมอืม อืม ครับผม
เดือนตุลาคม สมรภูมิการข่าวก็ยังต่อให้มีแกนนำมาปฏิเสธว่าไม่มีการจะปรับครม.จะถูรูถูกังกันไปอย่างเงี้ยแต่โดย ธรรมชาติของการเมืองอ่ะคุณง้วน ดูแล้วเนี่ยฝ่ายเสเขาก็จะต้องประเมินอารมณ์สถานการณ์ผู้คนในบ้านในเมืองอยู่เหมือนกันนะ ว่า
อืม
มันขีดความอดทน แล้วก็ความยากลำบากทุกข์ร้อนลำบากแสนเข็ญที่ประชาชนได้รับแล้วซ้ำเติมซ้ำซากมาตั้งแต่
อืม
วันแรกๆนับแต่ที่นั่นน่ะโดนยึดอำนาจกันมาจนถึงขวบปีนี้มันก็เข้าปีที่7จากรัฐบาลสืบเนื่องมาเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ครับผม เออ
ถ้าปรับอีกทีนี้ก็เป็นประยุทธ์
อันนี้จะ
2/5 แล้วนะใช่ไหม
อืมใช่ใช่
มันจะเกิดขึ้นจริง ตื้นลึกหนาบางอะไรยังไงก็เดี๋ยวก็สืบสอบกันอีกซึ่งสำหรับ อาจารย์ดร.ซุปเองเนี่ยแกก็ชื่อเป็นแบบประเภทบิ๊กเนมนะเอาจริงๆแล้วชื่อเขาไม่ได้เหมาะจะมาเป็นรองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเลยเขาชื่อเขาถูกมองไว้จัดไว้ใน ระดับโน้นเป็นนายกรัฐมนตรีซะมากกว่า
นายกนู่น
ใช่ไหมเขาจะมาสนใจ
วินแล้วสรุปแล้วนะเอ้าครับ
เป็นไก่รองบ่อน เมื่อถึงจุดนาทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวตามดูว่าปรับครม.มันเป็นความจำเป็นเว้นแต่ว่ามีปัจจัยพิเศษที่มาสั่งว่างั้นไม่ต้องปรับก็อยู่กันไปอย่างนั้นแต่เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ถ้ามีทุกอย่างมันปะทุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเกมแห่งการแก้รัฐธรรมนูญไปไม่ได้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างพี่น้องสามปอที่เคลียร์กันไม่ได้
ครับ จำเป็น อืม ครับ อืมอืมอืม อืม
มีกระเซ็นกระสายมาแล้วนะคุณง้วนถ้าการเมืองไปถึงทางตันมี
นะฮะ ครับ
บิ๊กดอเตรียมตัวลาออกจากราชการสำคัญตัวเองจะแต่งเนื้อแต่งตัวออกมาอาจ้จะมีนายกคนนอกมีทฤษฎีนี้มารองรับไว้แล้วนะสำหรับวันนี้เดี๋ยว
โอ โอ้โอ้ มาแล้วนะ ครับ
ทิ้งทุนเอาไว้นี้มีกลิ่นหน่อยๆแต่รอให้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นและเดินไปถึงแต่ถ้าฝ่ายสามปอยังจัดการบริหารจัดการกันได้ก็อาจจะไม่ได้ต้องไม่จำเป็นต้องเดินไปถึงจุดนั้นสำหรับวันนี้
เออเออ ครับ เออ โอ้ ครับ
ลาท่านผู้ฟังแล้วก็คุณง้วนไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีจ้ะ
ครับผม